ระวังมือเด้อ ฝนมีด เดี๋ยวไปผ่าบักมี่ครับพี่น้อง มากินบักมี่นำกันเด้อครับเด้อ บักมี่สุกแก้เมื่อย ถอนมันคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิไปเฮ็ดอิหยังซุมื้อนี่ คันอยู่ทางภาคอีสานเฮาก็สิเกี่ยวข้าวนั่นล่ะ แต่ว่าแถวเมืองกาญเนี่ย เขาถึงเวลาถอนมัน ถึงปีมาก็ถอน คันจ่งไว้โดนหลายก็หัวเน่า คมยัง ได้เวลาลุย ไป มาลุ้นกันว่าเนื้อออกมาสิเป็นจั่งใด เนื้อจะสวยไหม <coughs> สวิก สวิก เนาะ โอ้ ยางไหลออกพี่น้อง จั่งใดก็ช่วงนี้ก็ฝากดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆ เด้อครับเด้อ โรคภัยไข้เจ็บยังหลายอยู่ แฮงไอ้โรคโควิดเข้ามาแฮงคักแฮงจังคัก ไปไสก็บ่ได้ โอ้ เนื้อสวยเนื้องามครับ เนื้อเหลืองอุ้ยเลย หวานบ่ล่ะ เขาเอิ้นพันธุ์อิหยังบ่มี โอ้หอม หอมห้วนๆ
เละ
ซิมมันดูเป็นไงรสชาติ
เละ
หวานบ่
หวาน
หวานจะจ่วยเลยวะ
บ่ปานใดว่ะ
หืม
บ่หวานปานใด
โอ้ยหวานก็ดีก็กินน้ำตาลนั่นแหล้ว มามาพี่น้องมากินบักมี่ด้วยกันครับ แก้เมื่อย กินกินกิน ได้นะ มือบ่ได้ล้างดอกลำทั้งสี่ดอก <coughs> ใส่ปากเจ้าของดอกเอ้ย
มันเละ มันงอมโพด
แซ่บ
มันงอมเกิน
ไอ้แซ่บมันมีมันแซ่บให้เจ้าของหิว บ่ได้เอาในไปหมกเนาะ
เละ มันเละโพด มันงอม มันงอมเกินบ่แซ่บ
มาพี่น้องมา มาลำนำกัน โอ้มือซ้ำตีนแล้วรถนั่น บ่ได้ล้าง บ่ได้เก็บในไปหมกเนาะ ไป หมกยามฟิงไฟนะ ปีนนี่ปีนดู
บ่หวาน
ปีนออก เมื่อขันหวานก็นี่ไปกินน้ำตาลเว้ย ปีนเอาดีๆ
มันจืดๆบ่หวาน
หลับแล้วเพิ่นนั่นน่ะนี่ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุงขวัญใจคนเดิม Channel นะครับเด้อ ก็สิมีคลิปออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆ ช่วงนี้ออกไปไสบ่ได้ครับ ย้านโควิด ย้านแฮง แฮงไอ้ มีคนติดเชื้ออยู่หั่นอยู่นี่แฮงบ่อยากไปไสครับ หม่นแต่อยู่ในไฮ่ล่ะครับ ตื่นเช้ามาก็เข้าไฮ่ ยามมื้อแลงเข้าบ้าน ยามมื้อเช้าเข้าไฮ่อยู่จั่งซี้ล่ะ ไปไสก็บ่ได้ ย้าน จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องก็สิออกไปไสมาไสก็อย่าลืมแมสนะครับเด้อ ปิดปากปิดจมูกไปนำเพื่อความปลอดภัยเฮา ล้างมือดูๆ หมวกมันบัง เอาหมวกออกดู
บ่อยากให้เห็นเว้ย
ห่วย ให้พี่ให้น้องเพิ่นเห็นหน้าเห็นตาเนี่ย ตัวเพิ่นจะได้กดไลค์กดแชร์ให้
อาย
อายอีหยัง บ่ได้แก้ผ้ากินเด้อล่ะ มาพี่ มา มาครับ มา พี่น้องมา กินนำกัน ปีนออกเขานะ ปีนออกเลย โอ้ย อิหยังวะ อย่าง
เช็ดออกดูๆ อยู่ มันก็ออกมาเรื่อย ดัง
โอ้ย มือกับพ่อมือที่พี่น้องบ่ได้ล้าง เทิงกินไปก็เทิงคิดขี้เดียด มือเจ้าของไปกับพ้องนั่น อื้อหือ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับเด้อ จั่งใดก็ให้พี่ให้น้องทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ